สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อ การแก้โจทย์ปัญหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกันค่ะ การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม นักเรียนจำได้ไหมคะว่าสิ่งที่เราต้องทราบมีอยู่กี่อย่างเอ่ย มีอยู่ 3 อย่างนะคะ สิ่งแรกก็คือนักเรียนจะต้องทราบ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมค่ะ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมีว่าอย่างไรคะนักเรียน เศษ1ส่วน2คูณ ฐานคูณสูงนะคะ และสิ่งที่2ที่นักเรียนจะต้องทราบนั่นก็คือ ความยาวของฐานค่ะว่ายาวเท่าไหร่ และสิ่งที่3ก็คือ ความสูงของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ซึ่งความสูงจะต้องเป็นความสูงที่ลากจากมุมยอดมาตั้งฉากกับฐานเท่านั้นนะคะ เรามาทบทวนการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม MAT กันนะคะ ก็คือสามเหลี่ยมที่ระบายด้วยสีเขียวนี้ว่ามีพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่ โดยโจทย์กำหนดความยาวของแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมให้ดังนี้นะคะ ก่อนอื่นค่ะนักเรียนจะต้องหาความยาวของฐานก่อนค่ะว่ายาวเท่ากับเท่าไหร่คะฐานยาวเท่ากับ 12 ค่ะ และความสูงล่ะคะ ยาวเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ยาวเท่ากับ 16 นั่นเองค่ะ เพราะอะไรถึงเลือก 16 ไม่เลือก 19 คะนักเรียน ก็เพราะความสูง หาได้จากเส้นตรงที่ต้องลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐานหรือแนวฐานนะคะ ต้องตั้งฉากเท่านั้นค่ะ เมื่อเราทราบฐานและความสูงแล้วนะคะ เราก็หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้แล้วค่ะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมหาได้จากอะไรนะคะ หาได้จากเศษ1ส่วน2คูณ ฐานคูณสูงนั่นเองค่ะ จากนั้นเราทำการแทนค่าค่ะนักเรียน เศษ1ส่วน2คูณ ฐานก็คือ 12 ความสูงก็คือ 16 จากนั้นเราก็จะทำการหาคำตอบนะคะว่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งผลลัพธ์ได้เท่ากับ 96 นั่นเองค่ะ แล้วก็ตอบให้เรียบร้อยว่าเท่ากับ 96 ตารางหน่วยนะคะ เนื่องจากความยาวของแต่ละด้านไม่ได้กำหนดหน่วยความยาวมาให้นะคะ ถ้าเราจะเขียนตอบเราจะต้องเขียนว่าหน่วยเป็นตารางหน่วยค่ะ เข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้กันค่ะ นักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ต้องทำชั้นวางของที่มีลักษณะดังรูป โดยแต่ละชั้นทำจากแผ่นไม้รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มีด้านประกอบมุมฉากยาวด้านละ 36 เซนติเมตร ชั้นที่ต้องทำมีพื้นที่สำหรับวางของมากที่สุดเท่าใดนะคะ ชั้นวางของของโต้งมีลักษณะดังรูปค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยชั้นวางของทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ แต่ละชั้น จะทำจากแผ่นไม้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะ และก็โจทย์ถามว่า พื้นที่สำหรับวางของมากที่สุดเท่าใดนะคะ ดังนั้นเราจะทำการหาพื้นที่ ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ทั้งหมด กี่รูปคะนักเรียน 3 รูปนั่นเองเนาะ เรามาดูแบบจำลองของแผ่นไม้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากกันก่อนค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้โจทย์บอกว่า ด้านประกอบมุมฉากแต่ละด้านยาว 36 เซนติเมตรนะคะ ดังนั้น เราจะเขียน 36 กำกับไว้ในแต่ละด้านดังนี้เนาะ การหาพื้นที่สิ่งที่นักเรียนจะต้องทราบมีอะไรบ้างนะจำได้ไหม ความยาวฐานและก็ความสูงนั่นเอง จากรูปนักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่า ฐานยาวเท่ากับเท่าไหร่ ฐานยาวเท่ากับ 36 นั่นเอง และความสูงล่ะคะนักเรียน สูงเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย36 เช่นกัน เก่งมากค่ะ เมื่อเราทราบ ความยาวฐานและความสูงแล้ว เราก็สามารถหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้แล้วค่ะ เรามาหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมไปพร้อมๆกันค่ะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมหาได้จากสูตรอะไรคะนักเรียน เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนั่นเองนะคะ แผ่นไม้1แผ่นก็จะมีพื้นที่คือเศษ1ส่วน2คูณ36คูณ36ค่ะนักเรียน ผลลัพธ์ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 648 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ซึ่งชั้นวางของเราจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ ดังนั้นแผ่นไม้ จะต้องหาพื้นที่ของแผ่นไม้ทั้งหมด 3 แผ่นเนาะ นั่นก็คือนำ648 คูณด้วย 3 ค่ะนักเรียน เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 1,944 ตารางเซนติเมตรนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ชั้นวางของ มีพื้นที่วางของมากที่สุด กี่ตารางเซนติเมตรคะนักเรียน 1,944 ตารางเซนติเมตรนั่นเอง และอย่าลืมเขียนตอบให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งการตอบคุณครูอยากให้นักเรียนเขียนหน่วยของมันเป็นหน่วยเต็มๆเลยนะคะ ไม่ต้องย่อค่ะ ก็คือตารางเซนติเมตรค่ะ อีกหนึ่งข้อค่ะนักเรียน ใหม่แบ่งกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่มีความยาวแต่ละด้าน 43 เซนติเมตรออกเป็น 2 ส่วนดังรูปนะคะ ส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่เท่ากับเท่าใดนะคะ นี่คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะนักเรียน สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ โจทย์กำหนดความยาวด้านเท่ากับ 43 เซนติเมตร ดังนั้น ด้านที่ 1 ก็เท่ากับ 43 ด้านที่ 2 ก็ 43 ด้านที่ 3 ก็เท่ากับ 43 และด้านที่ 4 ก็ต้องยาวเท่ากับ 43 นั่นเอง นักเรียนเห็นไหมคะว่า โจทย์ได้กำหนดความยาวมาให้แล้ว 17 เซนติเมตร ถ้าความยาวด้านนี้คือ 43 และความยาวที่เหลือจะเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ 26 นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ เพราะ 26 บวกกับ 17 จะเท่ากับ 43 พอดีเลยเนาะ ใหม่ทำการแบ่งกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้ออกเป็น ดังรูปนี้นะคะ ออกเป็น 2 ส่วน เขาต้องการส่วนที่ระบายสีค่ะนักเรียน ดังนั้นส่วนที่ไม่ได้ระบายสีเราก็จะต้องทำการ ตัดออกค่ะนักเรียน ซึ่ง ส่วนที่เราจะต้องทำการตัดออกเป็นรูปอะไรคะนักเรียน เป็นรูปสามเหลี่ยมพอดีเลยเนาะ เราจะจำลองส่วนที่ไม่ได้ระบายสีดังนี้นะคะ นั่นก็คือ รูปสามเหลี่ยมนี้ที่ไม่ได้ระบายสีเนาะ คุณครูแทนด้วยสามเหลี่ยมสีส้มนะคะ นักเรียนสามารถตอบครูได้ไหมคะว่า ความยาว ตรงนี้จะยาวเท่ากับเท่าไหร่ ก็เท่ากับ 43 และความยาวตรงนี้ล่ะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 26 นะคะ เราดึงมาจากรูปภาพทางซ้ายมือนะคะ เมื่อเราจะหาพื้นที่ เราจะต้องทราบอะไรนะคะนักเรียน ทราบความยาวฐานและก็ความสูงนั่นเองเนาะ จากรูปฐานมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่คะ 43 ค่ะ และความสูงยาวเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 26 เก่งมากค่ะ เมื่อเราทราบ ความยาวฐานและความสูงแล้ว เราก็สามารถหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมที่ไม่ได้ระบายสีนี้ได้เนาะ เราไปหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะทำการหาพื้นที่ของกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะคะ ซึ่งโจทย์กำหนดว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ 43 เซนติเมตร พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหาได้จากอะไรคะ ด้านคูณด้านค่ะ ดังนั้นกระดาษจะมีพื้นที่เท่ากับ 43 คูณด้วย 43 ซึ่งคูณกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 1,849 ตารางเซนติเมตรค่ะ เมื่อเราทราบพื้นที่ของกระดาษแล้วนะคะ เราจะหาพื้นที่ส่วนที่ระบายสีฟ้านี้ เราจะต้องตัดส่วนที่ไม่ได้ระบายสีออก นั่นก็คือส่วนที่เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมหาได้จากอะไรคะ เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงค่ะ เราก็มาหากันเลยค่ะ ส่วนที่ไม่ได้ระบายสีมีพื้นที่เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานก็คือ 43 นะคะ สูงก็คือ 26 ค่ะ หาคำตอบได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 559 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เมื่อเราทราบ2ส่วนนี้แล้วนะคะ เราจะหาส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่เท่าใดได้แล้ว นั่นก็คือนำ 1,849 ลบกับ 559 ค่ะ ก็จะได้เป็นพื้นที่ส่วนที่ระบายสีนะคะ และอย่าลืมเมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้ว เขียนคำตอบลงไปให้เรียบร้อย และอย่าลืมว่าต้องเขียนหน่วยนะคะ เป็นหน่วยเต็มๆ นั่นก็คือตารางเซนติเมตรค่ะ ไม่เขียนหน่วยย่อเนาะสำหรับวันนี้คุณครูฝากให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองนะคะ แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ